นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มัตตาสุขะปริจจาคาปัสเสเจวิปุลังสุขัง จะเชมัตตาสุขังทีโร สัมปัสสังวิปุลังสุขันติ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องการเสียสละ อันเป็นธรรมะที่สำคัญข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา ในเบื้องต้นนี้จะขอชี้แจงแสดงถึงประโยชน์ของการฟังธรรมะกันเสียก่อน ท่านสาธุชนทั้งหลาย การฟังธรรมะเป็นการหาความดีใส่ตัว ทั้งเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้ไม่สู้ยากนัก เพราะเพียงตั้งใจโดยอาศัยหูเป็นเครื่องรับฟังเท่านั้นก็ได้ผลเกินค่า ท่านว่า งานที่ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากก็คืองานแห่งการฟัง คิดดูก็เห็นจะจริงอย่างที่ท่านว่ามานั้น เนื่องจากเรื่องราวต่างๆที่ผู้อื่นนำมาแสดงให้ฟังนั้น ย่อมต้องผ่านการศึกษาค้นคว้ามาแล้วมิใช่น้อย ไม่ต้องดูอื่นไกล เพียงแต่อาหารการกินแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ท่านลองคิดดูย้อนหลังไปเถิด จะพบว่าอาหารทั้งหลายเหล่านั้น ผ่านขั้นตอนมาอย่างมากทีเดียว จนกว่าจะสำเร็จเป็นอาหารที่ตั้งอยู่ในจานในภาชนะเพื่อจะรับประทาน แล้วก็เกี่ยวกับธรรมะยิ่งเป็นการยากยิ่งขึ้นตามลำดับยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก เพราะธรรมะเป็นของละเอียดลึกซึ้ง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงค้นคว้ามาเป็นเวลานาน กว่าพระองค์ท่านจะได้ตรัสรู้ต้องอาศัยพระวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้า ชนิดที่เรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลกกันเสียทีเดียว ส่วนเราท่านทั้งหลายที่อยู่ในภายหลังไม่ต้องลำบากถึงปานนั้น เพียงตั้งใจฟังก็จะรู้ได้ ถ้าจะพูดตามภาษาที่จะฟังง่ายๆ เรียกว่าเป็นผู้ที่ชุบมือเปิบภายหลัง คือไม่ต้องไปเสียเวลาหาอาหารการกินให้ยุ่งยาก พอล้างมือให้สะอาดแล้วก็เปิบข้าวเปิบอาหารใส่ปากกันได้ทันทีแสนจะสบายนัก ทั้งเป็นการชุบมือเปิบในที่นี้ไม่มีใครเขาตำหนิ คือการฟังธรรมจาก พระธรรมเทศนา ผู้รู้กับสรรเสริญว่าเป็นพหูสูตรเป็นคนขยันฟัง ที่จริงการฟังมากก็นับว่าเหมาะดี สมกับที่ธรรมชาติได้สร้างหูของเรามาไว้ถึงสองหู คล้ายจะบอกใบ้เป็นในๆว่า อุตส่าห์ฟังให้มากมากเขานะ แต่ถึงคราวพูดก็อย่าพูดมากพูดแต่น้อยๆพูดให้ได้สาระ เพราะปากมีเพียงปากเดียว ท่านผู้รู้ได้จัดการฟังไว้ว่าเป็นหัวใจข้อที่หนึ่งในบรรดาหัวใจของบัณฑิตทั้งสี่ข้อคือ สุจิปุลิ สุย่อมาจากสุตะหมายถึงการฟัง จิย่อมาจากจินตะหมายถึงการคิด ปุย่อมาจากปุจฉาหมายถึงการไต่ถาม ลิย่อมาจากลิขิต หมายถึงการจดจำหรือบันทึก ดังบาลีที่ท่านประพันธ์รับรองไว้ว่า สุจิปุลิจะสัมปันโนปันโตติปะวุจจติ ท่านเรียกผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสุจิปุริว่าเป็นบัณฑิตดังนี้ การฟังธรรมะ เป็นการหาที่พึ่งทางใจ เพราะธรรมะจะทำหน้าที่ควบคุมกายควบคุมวาจาควบคุมใจ เพื่อให้ทำให้พูดให้คิดแต่ในทางที่ถูกที่ควร เหมือนดังเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลทารกให้ปลอดภัย พร้อมทั้งช่วยอบรมบ่มนิสัยแต่ในทางที่ดี ทารกนั้นก็นับวันแต่จะเจริญรุ่งเรืองทั้งส่วนร่างกายและจิตใจอย่างไม่ต้องสงสัย ธรรมะดีเช่นนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสรับรองไว้ว่า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ใครประพฤติธรรมะธรรมะจะรักษาผู้ประพฤตินั้นตลอดทุกสมัย ธรรมะไม่เคยทอดทิ้งใคร ทั้งเป็นนายที่ซื่อสัตย์ยุติธรรมอย่างยิ่ง ฉะนั้น การที่คนเราหันหน้าเข้าหาพระธรรม จึงเป็นความคิดที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าก่อนเสด็จสู่พระนิพพานได้ทรงมอบสมบัติอันล้ำค่า คือพระธรรมไว้ให้แก่พุทธบริษัทในภายหลัง ด้วยเหตุนี้จึงสมควรที่พวกเราจะต้องเทิดทูนบูชารักษาไว้ให้ดี โดยยึดหลักที่ว่า โยนิโสวิจิเนธัมมัง พึงเลือกเฟ้นธรรมให้แยบคาย เช่นเดียวกับเลือกยาให้เหมาะกับโรคฉะนั้น สำหรับเทศนาในโอกาสนี้ จะขอยกธรรมะที่เกี่ยวกับการเสียสละมาแสดง ตามนัยยะแห่งพระบาลีคาถาที่ยกไว้เบื้องต้นว่า มัตตาสุขปริจาคาเป็นอาทิความว่า ถ้าพึงเห็นสุขอันไพบูลย์เพราะยอมเสียสละสุขส่วนน้อย ผู้มีปัญญาเล็งเห็นสุขอันไพบูลย์ก็ควรสละสุขส่วนน้อยเสียดังนี้ พระคาถานี้พระพุทธเจ้าตรัสปรารภถึงเรื่องที่ภิกษุสนทนากันในครั้งโน้น โดยสรรเสริญพระพุทธานุภาพ สมัยที่พระพุทธองค์เสด็จไปทรงกำจัดมหาภัยที่เมืองไผ่สาลี ซึ่งได้รับการต้อนรับจากพระเจ้าพิมพิสารและเจ้าลิชวีพร้อมด้วยชาวเมืองราชคฤห์และชาวเมืองไผ่สาลีอย่างมโหฬาร พระบรมศาสดาจารย์ตรัสว่า นั่นล้วนแต่เกิดขึ้นจากอานุภาพแห่งการเสียสละเพียงเล็กน้อยในอดีตกาลโน้น ครั้นเมื่อตถาคตเกิดเป็นสังฆพราหมณ์อยู่ ก็ได้บูชาพระเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐิของพระสุสีมะปัจเจกพุทธเจ้า กรรมคือการกระทำครั้งโน้นอำนวยผลอย่างไพศาลในกาลบัดนี้ ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสพระคาถาดังที่ยกไว้เบื้องต้นดังนั้นแล การเสียสละ นับว่าเป็นคุณธรรมอันสำคัญมาก จัดว่าเป็นหลักของโลกเราทีเดียว เนื่องจากคนเราจะอยู่ลำพังคนเดียวไม่ได้ ต้องพึ่งพาอาศัยกัน เริ่มกันตั้งแต่เกิดจนกระทั่งสิ้นลมหายใจที่เรียกว่าตายนั่นแหละ แต่การที่จะพึ่งกันได้ ก็ต้องอาศัยฝ่ายหนึ่งยอมเสียสละให้ เช่นลูกๆที่เจริญเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะการเสียสละของพ่อแม่ เยาวชนที่มีความรู้ความสามารถก็เพราะการเสียสละของครูบาอาจารย์ ประเทศชาติที่ยังคงเป็นเอกราชอยู่ได้ก็เพราะการเสียสละของเหล่าวีรชนทหารตำรวจข้าราชการหน่วยปกป้องแผ่นดิน บ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองก็เพราะประชาชนพลเมืองร่วมใจกันเสียสละทั้งฝ่ายราชและฝ่ายรัฐ ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดีก็เพราะเขาเหล่านั้นได้ผ่านการเสียสละความชั่วมาแล้ว อันหนึ่ง หากว่าเจ้าชายสิทธัตถะ จะทรงเห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนพระองค์ โดยไม่ยอมสละความสุขในเพศฆราวาสในครั้งโน้น แล้วก็ครองราชสมบัติต่อมาเช่นกษัตริย์องค์ก่อนๆ จะเป็นอย่างไร ก็เป็นเชื่อแน่ว่าพวกเราคงไม่ได้พบแสงสว่างจากพระธรรมจากพระพุทธเจ้าเช่นขณะนี้เลย แต่นี่แหละคือผลของการเสียสละ สุขส่วนน้อยของพระองค์ท่านเจ้าชายสิทธัตถะ เพื่อมุ่งสุขส่วนสูงคือพระโพธิญาณ อันอำนวยผลพิเศษไพศาลแก่พระองค์และสัตว์โลกจวบจนกระทั่งปัจจุบันสมัยนี้ การเสียสละเป็นการเสียเพื่อได้มา ซึ่งทุกคนควรบำเพ็ญให้ติดเป็นนิสัยกันทีเดียว ตามธรรมดาการเสียอื่นๆโดยมากไม่ได้ เช่นเสียเกียรติเสียชื่อ เสียหาย แต่การเสียสละ นี้นั้นท่านว่ายิ่งเสียยิ่งดี เพราะลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงาม คนใจแคบเห็นแก่ตัวไม่กล้าเสียสละ ชีวิตจะไม่ก้าวหน้า เหมือนพ่อค้าที่ไม่กล้าลงทุน การค้านั้นจะเจริญได้อย่างไร การเสียสละ เป็นกุญแจแห่งความสำเร็จ ฉะนั้นผู้หวังความเจริญจงบำเพ็ญตนเป็นนักเสียสละ พยายามกำจัดความเห็นแก่ตัว ขยายใจที่คับแคบให้กว้างขวางเพื่อที่จะมองเห็นความทุกข์ยากของผู้อื่นได้ ประเทศชาติศาสนายังต้องการคนเสียสละอยู่อีกมาก สถานการศึกษายังไม่พอกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น เรื่อยๆ โรงพยาบาลสถานบำบัดโรคยังมีน้อยไม่พอกับจำนวนคนเจ็บไข้ได้ป่วย ทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนยังไม่ปลอดภัยมากพอ เราชาวพุทธยังเข้าถึงศีลธรรมกันน้อยเกินไป ในเรื่องเหล่านี้ถ้าท่านผู้ใจบุญทั้งหลายโดยเฉพาะท่านที่มั่งคั่ง มีเงินทองพอกินพอใช้ หากจะได้งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในบางเรื่องบางราว แล้วหันมาร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้กับประเทศชาติของเราที่ยังขาดแคลนอยู่ เช่นโรงเรียน สละที่ดินให้ตัดถนนหนทางช่วยซ่อมสร้างสะพานสาธารณประโยชน์ต่างๆ ก็จะเป็นมหากุศลสุดที่จะประมาณได้ โปรดจำไว้เถิดว่า ให้สุขแก่ท่าน สุขนั้นถึงตัว แต่ก็ใช่ว่าจะแร้นแค้นไปเสียหมดก็หาไม่ เพราะยังมีผู้ใจบุญอีกมากที่เป็นนักเสียสละ เช่น บางท่านนั้น บริจาคทรัพย์สร้างโรงเรียน บางท่านก็สร้างโรงพยาบาล บางท่านก็อุทิศที่ดินเป็นสาธารณประโยชน์ พฤติกรรมของท่านทั้งหลายเหล่านั้นดังที่กล่าว จึงควรได้รับการสดุดีเป็นอย่างยิ่ง พอให้เกิดผลดีแก่ประเทศชาติและศาสนาอย่างใหญ่หลวง นับว่าความคิดของท่านเหล่านั้นถูกต้อง ด้วยมองเห็นการไกลโดยไม่ยอมทำตนเป็นคนกินของเก่า อย่างที่นางวิสาขามหาอุบาสิกา ได้ตำหนิ ท่านมิคาระเศรษฐีผู้เป็นพ่อผัว ในธรรมบทโน้น เพราะการหลงเสวยหรือว่าบริโภคสมบัติคนเดียวโดยไม่แลเหลียวถึงคนอื่นเขาบ้าง มิใหญ่ใครที่จะทุกข์ยากอย่างไรก็ช่างเขาฉันไม่เกี่ยว อย่างนี้เรียกว่าคนคิดสั้น ต้องการสบายแต่ชาติเดียวปัจจุบัน โดยมากคนประเภทนี้มักจบชีวิตลงในลักษณะเดียวกันคือ หวงแหนกอดสมบัติจนตายไปด้วยกันนั่นแหละ แต่สมบัติไม่ได้ตามตัวไป กลับทอดทิ้งไว้ให้ทายาทที่อยู่ภายหลังยื้อแย่งกันอย่างน่าอนาถ จนบางรายฝ่าจะได้ทำศพ ก็ว่ากันทุลักทุเลโขเขทีเดียว คนเช่นนี้ถึงมีสมบัติมากก็หาเกิดประโยชน์ไม่ เหมือนน้ำเค็มถึงแม้จะเต็มมหาสมุทร ผู้กระหายจะอาศัยดื่มไม่ได้เลย ในเรื่องนี้ ท่านผู้รู้ได้ให้คติไว้ดีมากท่านว่าไว้ว่า อันบุญกรรมทำไว้ในชาตินี้เป็นผลดีต่อไปในชาติหน้า บทเรียนที่ได้จากคนอื่นก็ดีการไม่เห็นแก่ตัวก็ดีความกรุณาปราณีก็ดี เหล่านี้คือแหล่งเกิดของการเสียสละ อีกประการหนึ่ง คือเสียสละภายในนี้เป็นสำคัญได้แก่สละสิ่งเสียเสียออกไป สิ่งเสียเสียในที่นี้ก็คือความชั่วช้าเลวทรามต่างๆอันนับเนื่องว่ามีความสำคัญเป็นพิเศษมาก เพราะเป็นต้นเหตุของความสุขเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ฉะนั้น หากผู้ใดหวังจะอยู่ในโลกอย่างสำราญหรือหวังมรรคผลนิพพานก็ตามทีเถิด ปัญหาสำคัญยิ่งอยู่ที่ผู้นั้นจะต้องระวัง อย่าให้โจร คือความชั่วเข้ามาปล้นเอาความดีในจิตใจไปได้ หรือว่าถ้าบังเอิญเพลียงพล้ำไปบ้างก็พยายามเสียสละ อย่ากอดความชั่วไว้ เช่นเป็นคนมักได้เห็นแก่ตัวนิสัยทุจริตนิสัยเจ้าอารมณ์โกรธง่ายใจน้อยโหดร้ายใจดำริษยาหัวดื้อถือรั้นโอ้อวด มีทิฏฐิมานะ ถือตัว เหล่านี้เป็นต้น ท่านทั้งหลายจงสำรวจดูว่า รายชื่อทั้งหลายที่กล่าวมาข้างต้น เข้ามาแอบอิงพิงแฝงในตัวเรามีอยู่หรือไม่ ถ้ามีอยู่จะจัดการอย่างไรด้วยวิธีตั้งตัวเองให้เป็นทั้งโจทก์เป็นทั้งผู้พิพากษา ตามนัยยะพุทธภาษิตที่ว่า อัตนาโจทยัตตานังปฏิมังเสตมัตตนา จงเตือนตนด้วยตนเองจงพิจารณาตนด้วยตนเอง ถ้าพบว่าความชั่วชนิดใดมีอยู่ในใจของตน ต้องรีบกำจัดขจัดทันทีขืนทิ้งไว้จะเสียคุณภาพคน ก็เหมือนดังมีดพลากระทาฝานนั่นแหละ เมื่อสนิมมันจับมันเกาะแล้วปล่อยไปนานๆก็จะเสียมีดเสียฝานฉันใดก็ฉันนั้นใช้การไม่ได้ ท่านทั้งหลาย ความสุขที่แท้จริงมิได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหรือสมบัติหรืออะไรอื่น หากอยู่ที่สามารถลดความไข้ คือลดกิเลสให้น้อยลงจนหมดสิ้นไปในที่สุดแต่ว่าคนเราโดยมาก มักพะวงหลงไหลอยู่แต่ในเรื่องแต่งตัว แต่งบ้าน แต่งเฟอร์นิเจอร์เป็นส่วนใหญ่ จนจะหาเวลามาแต่งใจของตนนั้นยากเหลือเกิน เพราะเหตุฉะนี้แหละ เรื่องยุ่งตุงนังทั้งหลายจึงเกิดขึ้นเป็นประจำ การเสียสละคือสละสิ่งเสียเสียออกจากจิตของตน ยิ่งสละ สิ่งเสียออกไปได้มากเท่าไร เราก็มีคุณภาพแห่งความเป็นคน ดีขึ้นมากเพียงนั้น บ้านเรือนที่เราอาศัยเรายังแข่งขันสร้างกันได้เลย นับประสาอะไร จิตใจของเราก็ต้องแข่งขันประชันกันเพื่อจะกอบโกยความดีใส่ตนได้ ร่างกายบ้านเรือนเราพยายามตกแต่งกันเหมือนอะไรดี ฉะไหนเราจึงไม่ มาแข่งขันสร้างความดีกันบ้างเล่า โลกเราได้บรรเทาความเดือดร้อน ความเดือดร้อนวุ่นวายลงเสียได้บ้าง ท่านทั้งหลายอย่าลืมว่า ผู้ที่ประสบความสุขอย่างไพบูลย์ก็เพราะผู้นั้นมีใจกล้าพอที่จะสละความสุขเล็กๆน้อยๆสละกิเลสน้อยใหญ่ลงได้นี่เป็นหลักสำคัญ ด้วยเหตุนี้ ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าได้หลงติดอยู่ใน ทรัพย์สินคารทั้งปวง อย่าได้ติดอยู่ในบุตรภรรยาสามีลูกเต้าเหล่าหลานอยู่เลย อย่าติดอยู่ในความสนุกสนานเพลิดเพลินจนเกินเหตุ เพราะเมื่อยามคับขันเข้ามาถึงที่แล้วหมายถึงคราวมรณะภัยเข้ามาคุกคาม จะมีใครหรือที่จะมาคอยช่วยเรา นอกจากตัวของเราเอง แล้วเราเองจะอาศัยอะไรเข้ามาเป็นที่พึ่งยึดเกาะเกี่ยวได้นอกจากธรรมะ โปรดยึดหลักพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนนั้นแลเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยาคนอื่นนอกจากตัวเราแล้วจะเป็นที่พึ่งได้ไฉนหนอ เหตุนี้เมธีผู้มีปัญญาเห็นการไกล จึงมิควรหลงไหลติดอยู่ในสิ่งประเล้าประโลมเครื่องฉาบทาภายนอกที่เราเห็นกันอยู่ จะเป็นทรัพย์สมบัติสิงคารสมัยปัจจุบันที่เราพอกพูนเข้ามาครอบครอง จนกระทั่งลูกเต้าเราก็นอเครือญาติมิตรสหายทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นเครื่องบริโภคเป็นเครื่องอำนวยให้เราสุขสบายในชาตินี้ ผู้มีปัญญาควรจะหยิบฉวยสิ่งที่อำนวยความสะดวกนั้น เข้ามาเกื้อกูลเราให้เกิดประโยชน์คืออาศัยเป็นเครื่อง ทอดเพื่อจะเดินทาง สำหรับสละให้จิตใจของเราพ้นจากความขุ่นมัว พ้นจากความยึดถือ รีบหาที่พึ่งอันถาวร บำเพ็ญตนอยู่ในศีลธรรมอันดี มีใจเป็นนักเสียสละอยู่เสมอ เสียสละทั้งภายในเสียสละทั้งภายนอก มิได้ขาดเว้นเป็นนิจศีล ชื่อว่า ผู้นั้นปฏิบัติตน สมควรกับเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นยอดนักเสียสละ มีนัยยะดังแสดงมานี้ เทศนาวสาเนในที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อดิศัยบุญญาเขตและด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคือทานศีลภาวนา ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันจงมารวมกันเป็นตบะพลวะปัจจัยเดชะ เพื่อป้องกันรักษาพุทธศาสนิกชนอันมีใจกุศลทั้งหลาย ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอท่านทั้งหลายจงจำเริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจ ทั้งยังมีดวงจิต สถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ ถึงความสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่าน รับประทานวิสัชนาพระสัทธรรมเทศนาในเนื้อเรื่องการเสียสละ เห็นเป็นการสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลัง